สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของลิมโฟไซต์ต่ำนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญโรคกรรมโรคปอด ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าลิมโฟไซต์นะครับ ซึ่งบางคนไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพมาแล้ว หรือไม่สบายเนี่ยแล้วมันต่ำนะครับ ก็ถามผมเข้ามา เดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ข้อมูลส่วนหนึ่งก็ได้จากคุณหมอแมทธิวนะครับเขาก็เป็นคุณหมอโรคเลือดนะครับ คุณหมอแมทธิวเนี่ยก็อยู่ที่ Harvard Medical School เขียนบทความขึ้นมา เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของลิมโฟไซต์ต่ำนะครับ เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะทำอะไรต่อนะครับ เวลาที่เราไปเจาะเลือดนะครับ ก็คือ CBC ใช่ไหมครับ มันก็จะดูเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะครับ เราอาจจะไปตรวจสุขภาพตั้งใจไปตรวจนะครับ โดยที่ไม่มีอาการอะไรเลย หรือว่าเราไม่สบายแล้วไปห้องฉุกเฉินนะครับ ตอนนั้นเจาะเลือดมาปุ๊บหมอแจ้งว่ามีลิมโฟไซต์ต่ำนะครับ หรือเราเห็นผลเลือดนะครับ บางทีไปตรวจสุขภาพก็จะให้ผลเลือดสมุดตรวจกลับมาใช่ไหมครับอ้าวทำไมลิมโฟไซต์ต่ำซึ่งเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์เนี่ยมันก็เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันพบเป็นอันดับ 2 รองจากตัวนิวโทรฟิลนะครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนิวโทรฟิล 40-70% นะครับรองลงมาจะเป็นลิมโฟไซต์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 20-40% นะครับ โดยมันเป็นอันดับ 2 รองจากตัวนิวโทรฟิลนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งอยู่ในกระแสเลือด ส่วนหนึ่งก็อยู่ในระบบน้ำเหลืองนะครับ ระบบน้ำเหลืองก็อย่างเช่นพวกต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมไทมัสพวกนี้ก็เป็นที่อยู่ของเม็ดเลือดขาวนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวลิมโฟไซต์นะครับ ถามว่าเวลาเราไปเจาะแล้วเราบอกว่ามันผิดปกติเนี่ย บางทีเราไปดูค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องไปหาตัวที่เรียกว่า absolute lymphocyte count นะครับ ย่อว่า ALC นะครับ ซึ่งมันได้มาจากเอาจำนวนเม็ดเลือดขาวทั้งหมดนะครับ ที่ออกมาอาจจะหมื่นตัวนะครับ มาคูณกับเปอร์เซ็นต์ของลิมโฟไซต์คูณเสร็จก็ไปหาร 100 ดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า 100 ตัวนะครับ ต่อไมโครลิตรเนี่ย อันนี้ถึงจะบอกว่ามันน้อยนะครับลิมโฟไซต์ก็คือน้อยกว่า 1,000 ตัวนะครับ ถ้าเกิดมันน้อยเราก็จะมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษนะครับ เพราะนิดหนึ่งว่า lymphopenia นะครับ อันนี้บอกถึงว่ามันมีเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์เนี่ยมันน้อยนะครับภาพนี้ก็เป็นภาพแสดงให้เห็นถึงตัวลิมโฟไซต์นะครับ ถ้าใครจำตัวนิวโทรฟิลได้เนี่ยไอ้ตรงกลางที่น้ำเงินเข้มๆเนี่ยมันคือนิวเคลียสเนี่ยนิวโทรฟิลมันจะมีนิวเคลียสหลายอันใช่ไหม3อัน 4 อัน 5 อัน อันนี้จะเป็นอันใหญ่ๆ อันเดียวเลยนะครับ ก็คือตัวลิมโฟไซต์นะครับ ถามว่าสาเหตุที่คนเราอยู่ดีลิมโฟไซต์ต่ำเนี่ยมันส่วนใหญ่มันเกิดจากอะไรนะครับ ที่เราพบบ่อยๆเนี่ยก็คือติดเชื้อนะครับ ซึ่งติดเชื้อเนี่ยที่ทำให้ได้เกิดได้เนี่ยก็คือโรคเอดส์นะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ เป็นโควิด เป็นหัด เป็นตับอักเสบ เป็นติดเชื้อแบคทีเรียวัณโรค เชื้อรามาลาเรีย พวกนี้บางอย่างมันทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวตัวนี้มันต่ำได้นะครับ หรือว่าการได้รับยารักษาบางอย่างเช่นยาเคมีบำบัดสเตียรอยด์หรือไปฉายรังสีรักษานะครับ พวกนี้ทำให้เม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์เนี่ยมันต่ำลดลงได้นะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุเราพบพวกติดเชื้อหรือเกี่ยวข้องกับการรักษานะครับ การขาดสารอาหารเนี่ยโดยเฉพาะพวกโปรตีนและพลังงานนะครับ หรือบางคนติดเหล้ากินเหล้าเยอะมากๆนะครับ ขาดสารอาหารพวกสังกะสี หรือมีโรคที่ทำให้เสียโปรตีนไปทางลำไส้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันทำให้เม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์เนี่ยมันต่ำได้นะครับ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็มักจะเป็นมะเร็งเกี่ยวข้องกับพวกต่อมน้ำเหลืองโรคภูมิคุ้มกันนะครับโรคไขกระดูกมันฝ่อไปมันสร้างเม็ดเลือดขาวไม่ได้เลยนะครับ หรือมีไตวายเนี่ยพวกนี้เราก็พบว่ามีลิมโฟไซต์ที่มันลดลงได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น4สาเหตุนะครับ ซึ่งพอเราดูจากสาเหตุแล้วเนี่ยถามว่าเรารักษาอย่างไรนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีอาการอะไรนะครับ ไม่มีโรคพวกนี้อาจจะพิจารณาติดตามลองเจาะเลือดซ้ำอีกทีหนึ่งซิอาจจะ2อาทิตย์มาเจาะซ้ำเดือนหนึ่งมาเจาะซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ เราก็จะมาดูถ้าเกิดว่ามันเจาะซ้ำปุ๊บมันหายเนี่ยตอนนั้นอาจจะเป็นผลเลือดที่มันผิดพลาด หรือว่าเราเจ็บป่วยไม่สบายติดเชื้อไวรัสเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอหายจากไวรัสเนี่ยมันเจาะซ้ำมันก็จะดีขึ้นเองนะครับ แล้วก็การรักษาจริงๆก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคเนาะถ้าเกิดว่าสมมติเราพบว่าเป็นมะเร็งอ่ะมันก็ต้องไปรักษามะเร็งใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นติดเชื้อก็ต้องไปรักษาโรคติดเชื้อหลังรักษาเสร็จไอ้พวกนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดจากยาใช่ไหมครับเราหยุดยาไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับใน1อาทิตย์เนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วเพราะนั้นเนี่ยมันก็คือหลักๆคือต้องไปหาว่าสาเหตุจากอะไรซึ่งอันนี้ต้องพบคุณหมอนะครับเราจะได้ซักประวัติตรวจร่างกายกันละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ